สวัสดีครับชาวราศีกันย์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง TAROT คลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานชาวราศีกันย์ชาวราศีกันย์พิมพ์โชคดีเทวารักษ์เพื่อเป็นการเปิดเผยสถานการณ์บางส่วนจากพลังงานใน อดีตปัจจุบันอนาคตและพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณปรึกษาส่วนตัวแอดไลน์หมอปอง M O R P O N G เก้าเก้าเก้า โอเคพลังงาน <coughs> ชาวราศีกันย์นะฮะดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์ลัคนาสถิต ราศีกันย์นะครับ โอเคชาวราศีกันย์นะครับคุณได้ Four of Pentacles เป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองยังรู้สึกหวงแหนยึดติดนะฮะ กับสถานการณ์ในปัจจุบันของตัวคุณคุณรู้สึกว่าคุณอยู่ใน comfort zone นะครับผมตัวคุณเองไม่อยากจะออกจาก comfort zone นี้ตัวคุณเองไม่อยากผจญภัยไม่อยากจะทำอะไรในสถานการณ์นี้นะฮะอยากจะอยู่นิ่งๆเฉยๆนะครับในเรื่องของความสัมพันธ์เป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองตัดสินใจไม่ได้เลยฮะว่าจะเอายังไงดีในสถานการณ์นี้ก้าวขาออกก็ไม่ได้อยากจะไปก็ไม่ไปอยากจะอยู่ก็ไม่ได้อยากจะอยู่เท่าไหร่นะฮะไม่อยากจะสูญเสียอะไรไปนะครับผมไม่ว่าจะในคนโสดมีความสัมพันธ์หรือไม่แน่นอนก็แล้วแต่นะฮะโอเคในสถานการณ์นี้เป็นสถานการณ์ที่ เรียกว่า ไม่ยอมสูญเสียอะไรไปสักอย่างหนึ่งนะครับผมแต่ไม่ได้ตัดสินใจอย่างชัดเจนนะครับ <laughs> โอเคนะฮะเป็นสถานการณ์ที่น่าสนใจทีเดียวสำหรับชาวราศีกันย์นะครับในเรื่องของการงานนะด้วยพลังงานตรงนี้เนี่ยเป็นสถานการณ์เอ่อเรียกว่าอะไรดี คุณเอง ไม่ได้ไม่ได้ปลื้มสถานการณ์ตรงนี้มากนะครับผมแต่ก็ไม่กล้าที่จะออกนะฮะอาจจะมีเครื่องเงื่อนไขอาจจะมีเรื่องของติดสัญญาอาจจะเรื่องของเอ่อรายได้หรืออะไรก็แล้วแต่เป็นสถานการณ์ที่ ไม่ได้พอใจในสิ่งที่มีอยู่ในตอนนี้แต่ก็ไม่ได้กล้าที่จะก้าวออกหรือไม่ได้คิดที่จะก้าวออกนะครับผมในสถานการณ์นี้นะฮะ Clarify นะครับผมเป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองจะต้อง โอเค ศึกษาค้นคว้าสิ่งใหม่ โอกาสสิ่งใหม่ในเกิดขึ้น ผมรู้สึกว่าอะไรไหมในสถานการณ์นี้ด้วยพลังงานของ Four Pentacles เนี่ยเป็นสถานการณ์ที่ชาวราศีกันย์ตอนนี้รู้สึกว่า เอ่อตัวเลือกที่มีอยู่กับตัวเลือกใหม่ๆนะฮะที่มีเข้ามาที่มีอยู่ในตอนนี้ที่พิจารณาอยู่ในตอนนี้เนี่ย มันไม่ได้แตกต่าง พูดง่ายๆว่าคุณเจอแกะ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 หมดนะฮะยังไม่มีแกะดำ <laughs> หรือว่าสิ่งที่ดีอะไรก็ได้อ่ะหมาป่าก็ได้เอามันยังไม่ได้โดดเด่นเหมือนหมาป่า มันเป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับนั่นก็แกะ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 อาจจะมีอะไรก็ต่าง อาจจะตัวเล็กตัวใหญ่แตกต่างกันเล็กน้อย มันไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรโดดเด่นนะฮะไม่ได้ significant ไม่ได้ outstanding ออกมา มันเป็นสถานการณ์ที่แบบ it's just like everyone looks the same เป็นเป็น เป็นสถานการณ์ที่คุณรู้สึกว่าทุกๆคนมันเหมือนกันหมด มันไม่ได้โดดเด่นอะไรเลย คุณเองอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่โอเค โสดก็ มีคนเข้ามาก็โอ้เหมือนกันหมดเอาคนนี้เออก็โอเคเอ้คนนี้ก็โอเค คนนั้นก็โอเค แค่โอเค มันไม่มีแบบอ่ะคนนั้นว้าวยังยังไม่ได้เจอในสถานการณ์เพราะฉะนั้นเนี่ย clarify เนี่ย ผมรู้สึกว่าตัวคุณเองอาจจะต้อง study deeper นะคุณอาจจะต้อง ทุ่มเทค้นคว้าค้นหา ให้ชัดเจนมากขึ้นนะครับผมเออเป็นสถานการณ์ที่ ยังไงดีเหมือนกับตัวคุณเองจะต้องทบทวน ตัวเองอีกทีหนึ่งแล้วก็ตั้งข้อกำหนดใหม่หรือตั้งสเปคใหม่ขึ้นมาเลยว่าอ๋อเออมันจะต้องเป็นอย่างนี้นะต้องเป็นแบบนี้ต้องเป็นแบบนี้ไอ้คำว่าต้องเป็นแบบนี้หมายถึงอ๋อไม่ใช่แค่รวมๆแล้วดูดีแต่ต้องเป็นแบบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อยแปดสิบหรือ พูดจาเพราะอะไรอย่างนี้หรือว่าหน้าตาดีนะฮะรวยหรืออะไรแบบนี้คือแบบต้อง specific ลงไปในสถานการณ์นั้นเลยนะฮะผมเชื่อว่าคุณเองจะได้รับโอกาสนั้นด้วยนะฮะ The Stars คือเป็นสถานการณ์ที่คุณเองค้นหา นะฮะต้องเริ่มค้นหานะฮะใหม่เป็นสถานการณ์ที่ <coughs> ตอนนี้คุณเจออยู่กับ normal <laughs> คุณเจออยู่กับอ๋อนั่นก็โอเคนั่นก็ดีนั่นก็เออเรื่อยๆนะเออมันไม่มีว้าวมันไม่มี wow factor มันไม่ได้รู้สึกแบบโดดเด่นอะไรแบบนั้นซึ่งตัวคุณเองก็จะต้องอยู่ในสถานการณ์ keep looking คือคุณเองจะต้องเอ่ออันที่หนึ่งทบทวนสเปคของตัวคุณอันที่สองคือเอ่อ ค้นหานะครับใหม่นะฮะด้วยพลังงานของ The High Priestess K ในสถานการณ์โอ้ เออสมกับเป็นคุณเข้าใจมากขึ้นจริงๆฮะสำหรับชาวราศีกันนะฮะ The World ในอดีตนะฮะคุณประสบความสำเร็จหรือคุณเจอสิ่งที่แบบ เรียกว่ายอดเยี่ยมอยู่แล้วไงเพราะฉะนั้น คุณเองก็เลยคือคุณเองอยู่ใน top ห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว คุณอยู่ใน top ห้าเปอร์เซ็นต์ ข้างบนบนอยู่แล้ว คุณเองคุณเองเลยไม่รู้สึกว่าไอ้สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มันตื่นเต้นเร้าใจ คือมันจะต้องเป็น exceptional ซึ่งเป็นแบบดีเวอร์ๆเลย ซึ่งหาหาค่อนข้างยากนะ <laughs> ชาวราศีกันย์นะฮะ ที่ผมบอกว่ามันเข้ากันกับคุณมากๆก็คืออะไร <laughs> ก็คือ ชาวราศีกันย์เนี่ยเป็น perfectionist เป็นธาตุดินแบบ mutable คือเป็นคนที่คิดวิเคราะห์แล้วก็หา หาองค์ประกอบของ สิ่งเหล่านั้นอย่างเขาเรียกว่าละเอียดถี่ถ้วน meticulously แบบ just like um, you turn upside down in order to study something คือเป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับคุณเองอยู่เข้ามาอยู่ในจุดที่ดีมากๆแล้วอะ ผมพอจะเข้าใจว่าไอ้ไอ้สิ่งที่ตัวคุณเองเลือกไม่ได้ คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าไปเทียบกับมาตรฐานของคนอื่นเนี่ยถือว่าดีมากๆแล้วนะ <laughs> แต่คุณเองยังไม่รู้สึกว่าพอใจกับมัน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้อง keep looking นะฮะต้องหาต่อนั่นเองนะฮะโอเคด้วยพลังงาน The World โอเคผมเข้าใจละมันเหมือนกับตัวคุณเอง คือตัวตัวคุณเองประสบความสำเร็จ complete หรือ graduate จากสถานการณ์นั้นแล้วไงเออเป็นสถานการณ์ที่แบบมันยากแล้วล่ะที่จะหาคนที่แบบ หรือสถานการณ์แบบที่ดีกว่านี้พูดง่ายๆไม่ว่าคนงานหรือความรักความสัมพันธ์หรืออะไรก็แล้วแต่นะผมรู้สึกว่านี่เข้ามาอยู่ในจุดที่จะเป็น top ห้าไปเป็น top หนึ่งอะ top ห้าไปเป็น top หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่ะเพราะฉะนั้นยากนะครับผม โอเคอ่ะมาดูดีกว่าว่าจะต้องทำยังไงล่ะถ้าอย่างนั้นอยากได้นี่ ถูกไหมเราอยากได้เราก็ต้องทำใช่ไหม ในอดีตนะครับผม The World ผลักดันโอเค connection มา Two of Swords Two of Swords Seven of Wands อ่าเป็นสถานการณ์ที่ในอดีตตัวคุณเองทั้งทุ่มเท นะฮะแล้วก็ตัดสินใจแล้วก็ เชื่อมั่นในตัวคุณเองอ่าไม่ไม่แปลกใจที่ชาวราศีกันย์นะฮะในอดีตเนี่ยประสบความสำเร็จมาแต่ในปัจจุบันนะตัวคุณเองรู้สึกว่ามันเหมือนกับ แล้วไง นะ what what next เออ <laughs> คือแล้วไงต่อเออเป็นสถานการณ์ลักษณะนี้คือผมเชื่อเลยว่าตัวคุณเองอยู่ในสถานการณ์ที่ ดีมากๆแล้วเมื่อเทียบกับคนอื่นนะแต่ตัวคุณเองยังรู้สึกไม่พอใจเท่านั้นเองนะครับชาวราศีกันย์นะฮะแบ่งให้คนอื่นเขาบ้างไหม <laughs> แบ่งให้คนอื่นเขาบ้างนะโอเค อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของเอ่อความสัมพันธ์ดีกว่าอ่ะนะเจาะลึกในเรื่องของความสัมพันธ์นะ message นะครับผม love messages for Virgo นะครับ อืม ในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยผมรู้สึกว่า คุณเองนะฮะต่อให้มีคนอื่นเข้ามาหรือตัวคุณเอง คือตัวคุณเองมองแบบ ผ่านๆหรือมองแบบผิวเผิน จากสิ่งที่เข้ามาเหมือนกับตัวคุณเองก็ยังยังยุ่งอยู่กับสิ่งที่คุณอยู่ในปัจจุบันอยู่นะครับแต่ว่าคุณเนื่องจากคุณเองมองหาโอกาสใหม่หรือที่ดีกว่าเนี่ยสิ่งนั้นเนี่ยเข้ามาแต่คุณเองไม่มีเวลาเข้าไปมองเป็นสถานการณ์ที่ผมรู้สึกว่าถ้าจะให้ผมแนะนำในเรื่องของความสัมพันธ์คุณเองจะต้อง <laughs> คุณเองจะต้องละทิ้งบางอย่างลงนะฮะ choice ของคุณที่มีอยู่สิ่งที่คุณเองคาดหวังอะไรบางอย่างเนี่ยจะต้องแบบ คุณเอง คือผมเข้าใจว่าตัวคุณเองเป็นคนละเอียดละเอียดปราณีตทุกอย่างแต่ว่าสิ่งเหล่านั้นแลกมาด้วยเวลา สิ่งเหล่านั้นอ่ะมันแลกมาด้วยเวลาคราวนี้เนี่ยตอนนี้เวลาคือสิ่งที่คุณไม่มีด้วยพลังงานของ Nine of Swords คุณไม่มีเวลานะฮะสิ่งที่เข้ามามันเข้ามาไวมากเข้าแล้วออกเข้าแล้วออกนะครับผมรู้สึกว่าไม่มีเวลาพอที่จะให้คุณประเมิน ทุกสิ่งทุกอย่างโดยที่เขาไม่รู้สึกเน็ตเขาเรียกอะไรไม่รู้สึกเบื่อหน่ายแล้วหนีออกไปเป็นสถานการณ์ที่อะไรรู้ป่ะเป็นเหมือนกับมีคนเข้ามาดีแหละ แต่เขามีความอดทนน้อยแล้วก็ไม่มีเวลามากพอที่จะมาให้กับคุณ ผมเชื่อว่าในสถานการณ์นี้ตัวคุณเองไม่สามารถตัดสินใจอะไรเพื่อเปิดรับในสิ่งใหม่ถ้าเกิดตัวคุณเองยังไม่ได้ศึกษาสิ่งเหล่านั้นอย่างถ่องแท้เพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่ามันจะเป็นโอกาสที่เข้ามาเป็นแบบชั่วคราวเท่านั้นเพราะฉะนั้นชาวราศีกันย์นะฮะในช่วงนี้เนี่ย ตัวคุณเองอาจจะอาจจะอาจจะนะครับผม speed ตัวเองให้เร็วขึ้นนิดหนึ่งนะครับผมหรืออันที่สองคุณเองไม่ต้องสนใจมันเลยเพราะว่ามันไม่ได้เข้าไปในสเปคของตัวคุณมันคือเข้าต่อให้เข้าไปในสเปคของตัวคุณแต่คุณไม่มีเวลาให้เขาเป็นสถานการณ์นั้นเพราะฉะนั้น คุณเองตัดสินใจแล้วกันว่าตัวคุณเองจะวางโอกาสเอาไว้หรือคุณเองจะ speed ตัวเองเพื่อที่จะพิจารณาสิ่งใหม่ที่เข้ามาหาคุณโอเคไหมฮะในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับโอเคไหม โอเคในเรื่องของการงานนะครับผมในเรื่องของการงานในเรื่องของการงานเนี่ยผมรู้สึกว่าคุณมีอะไรให้ทำค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับผมแล้วก็ คุณเองไม่รู้สึกพอใจกับสิ่งที่คุณทำมันไม่ได้แย่ผมบอกเลยว่ามันไม่ได้แย่แต่ว่าคุณเองยังแค่รู้สึกไม่พอใจคุณอยากได้มากกว่านั้นเดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกันนะ ว่า message ที่เกี่ยวข้องกับการงานของคุณคือ ชัดเจนเลยฮะเป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองจะต้อง เอ่อพูดง่ายๆว่าสิ่งที่คุณงานของคุณหรือว่าเรื่องของการเงินเรื่องของการลงทุนนะฮะให้คุณแรงเลยนะให้คุณจัดลำดับเรียงลำดับตั้งแต่สำคัญมากที่สุดชอบมากที่สุดไปจนถึงท้ายตารางนะครับผมและให้คุณเอาไอ้ท้ายตารางเนี่ยตัดทิ้งไปเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น ท่านในเรื่องของการลงทุนเรียงแล้วให้ตัด ท้ายตารางออกของสิ่งที่คุณจะลงทุนถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์อันนี้เป็นเรื่องของการงานเรื่องของการงานคุณไล่ลงมางานที่คุณไม่ชอบทำท้ายตารางตัดทิ้งไปต้องตัดทิ้งไปจริงๆนะครับผมเพราะว่าคุณเองทำไม่ไหวแล้วนะฮะด้วยพลังงานของ The Tower ผมบอกเลยว่าต่อให้คุณทูซีไปก็ทำไม่ดีคราวนี้ถ้าคุณตัดปุ๊บแล้วมันจะเกิดอะไรนะฮะคุณตัดไปเนี่ยคุณจะเจออ๋อสิ่งที่คุณพอจะทำได้นะฮะสิ่งที่คุณจะสามารถที่คว้ามาไอ้สิ่งที่เข้ามาเนี่ยผมเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วแต่ว่าคุณเองไม่มี capacity คุณเองเหมือนกับ hard disk เต็มเหมือนกับ memory คุณเต็มอ่ะ ถ้าคุณไม่อัปเกรดหรือว่าเพิ่ม storage space หรือคุณไม่ delete บางอย่างทิ้งเอ่อคุณเองก็จะต้องเพิ่มคราวนี้เนี่ย ไอ้ capacity ของตัวคุณเนี่ยคุณจะไปเพิ่มยังไงในเมื่อทุกคนมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากันเวลานั่นเองคุณมีเวลาแค่นี้คุณไม่มีเวลาทางที่จะบีบอะไรโดยที่ไม่สูญเสียอะไรไปหมอคะหนูก็นอนให้น้อยลงสิ ก็ได้ ได้แต่การนอนน้อยลงนั่นก็คือคุณสูญเสียอะไรไปถูกไหมล่ะ <laughs> เออนั่นแหละนะฮะคนบางคนแบบ ก็หนูไม่เสียอะไรเลยนี่หนูก็นอนให้น้อยลงไอ้ที่คุณพูดเนี่ยมันคือเสียแล้วนะคือเจียดเวลาปรับปรุงเวลาเออมันมันไม่มีทางที่ตัวคุณเองผมมียี่สิบสี่ชั่วโมงคนอื่นมียี่สิบสี่ชั่วโมงตัวคุณจะมียี่สิบห้าชั่วโมงเป็นไปไม่ได้นะครับผมก็ยี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากันนะฮะคุณเองต้องเสียสละบางอย่างเพื่อได้รับบางอย่างนั่นเองนะครับคุณได้ The Lovers นะฮะเออผมรู้สึกว่านี่คือเขาเรียกว่า เขาเรียกอะไรดีเป็น contract เป็น เป็นการลงทุนในระยะยาวเป็น middle ถึง long term investment ต้องมี partnership ต้องมีหุ้นส่วน สิ่งที่คุณทำนะฮะจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้คนนะครับผมนะฮะแล้วก็จะได้ผลตอบแทนจากสิ่งเหล่านั้นด้วยนะฮะโอเค คราวนี้ในอนาคตอันใกล้เป็นอย่างไรนะฮะสำหรับชาวราศีกันย์คุณได้ The Moon นะฮะใครเล่นคริปโตนี่คงจะชอบเลย The Moon แต่ว่า The Moon ในทางโหราศาสตร์หรือ Tarot นะฮะ The Moon หมายถึง change The Moon หมายถึงสิ่งที่ไม่เสถียรไม่แน่นอนเพราะฉะนั้นในอนาคตเนี่ยคุณยังเจอความเปลี่ยนแปลงและไม่แน่นอนผมรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่คุณถืออยู่เนี่ยในตอนนี้อาจจะยังไม่ดีแต่ ไม่ดีมากแต่ในอนาคตอาจจะดีหรือสิ่งที่คุณคิดว่าคุณคาดว่าว่ามันจะดีมันอาจจะในอนาคตมันอาจจะไม่ดีอย่างที่คุณคาดไว้ก็ได้นะครับผมหรือแม้กระทั่งมันเป็นสิ่งที่ดีทั้งคู่แต่คุณเองไม่ได้เลือก เป็นสิ่งที่คุณไม่ได้ทุ่มเทเต็มที่ทำให้ประโยชน์จากสิ่งที่ดีนั้นลดลงทำให้คุณได้ได้ได้สิ่งที่ น้อยกว่าความคาดหวังนะฮะ นั่นคือพลังงานที่ผมเอาฝากนะฮะสำหรับชาวราศีกันย์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งคราวนี้ถ้าใครยังมีคำถามก็ปรึกษา ส่วนตัว แอดไลน์ M O R P O N G เก้าเก้าเก้า นะฮะ วันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมโชคดีเทวารักษ์